มือที่มี ยิ้มใจที่มี คิดดีทำดีต้องได้ สวัสดีคนดูหนึ่งคนจังหวะนี้นะครับ ผมเพิ่งอัปเดต stream กับ stream มานะครับ สวัสดี ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมีการแข่งขัน RoV นะครับ วันนี้ผมก็จะชิงกับ รอบคัดเลือกนะฝ่าย A นะครับ ไม่ขนาดนั้นหรอก รู้ก็พอละเพราะผมจะทำการแข่งขันนะครับ เราจะทำการแข่งขันกี่โมงไม่รู้ขอบอกสังเกตแป๊บนึงนะจะได้ยินเสียงกันชัดแจ๋วขึ้นมานิดนึงนะ stream มันหลุดธรรมะตะกี้จะเห็นแบบนั้นเราจะมามีการแข่งกันนะแข่งขัน เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับผมต้องทำการเปลี่ยนต้องทำการนะต้องทำการเขาเรียกว่าอะไรนะต้องทำการ warm ครับต้อง warm แบบต้องชนะให้ได้โอเคป่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เราจะชิงอะไรไม่รู้ผมขอ stream ไว้ตรงนี้นะ โอเค ถ้าเกิดคุณอยากดูคนอื่นเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะ คัดลอกวิดีโอมาส่งที่ PBTV นะอาจจะโดนลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรอะ ช่างแม่งครับ น่าเบื่อมัน เนี่ยครับชวนได้หมดครับคู่ละ33นะครับ ผมนัดกับเขาแล้วนะครับว่าจะมีการแข่งนะครับไปขอที่โมง โอเคขอเสียงนิดนึงนะครับ มีชวนเข้ามาด้วย เดี๋ยวบอก ผมไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่านะครับเราจะมีการชิงแชมป์ชนะเลิศนะครับ ไม่ได้ชิงหรอกผมจะ เจอกับคนอื่นทั่วโลกนะครับ โอเคคนเข้ามาแล้ว บอกว่าเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเชิญเพื่อน เชิญเพื่อนครับเนี่ยเราต้องพิมพ์แบบข่าว ดี ไม่มีคน ไปคนเดียวก็เอาอยู่ครับ ถือซะว่าเราเจอคนอื่นนะ ไปลุยต่อลุยต่อ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อันนี้ก็เป็นทีมผมแล้วกันนะครับคิดว่าเป็นทีมผมนะครับ เพราะผมเตือนเขาแล้วแต่เขาไม่มาดู stream กันหนึ่งครั้งนับหนึ่งตา 3v3 เดี๋ยวดูก่อนนะผมจะเล่นเป็นตัวอะไรนะครับ ให้เขาเลือกกันก่อน อีกคนก็เป็นลิปโป้อีกคนก็เป็นอะไรนะ โอ้เป็นแท้งเหรอ ไม่มีแท้งเลย ผมจัดแท้งก่อนจัดแท้งครับ ทีมเราไม่มีแท้งเลยนะครับ ผมต้องเป็นแท้งให้ดูนะเป็นตัวอย่าง อันนี้ที่ไอ้ตรงนี้นะเป็นหุ่นยนต์นะครับผมเติมมานะครับ เติมมากี่บาทไม่รู้นะผมไม่ได้เติมหรอกครับ เติมมาแหละแล้วแต่คุณจะคิดครับ เติมมาแหละผมเติมมาประมาณ 300-400 ก็ได้ ได้ป่ะ เดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันโอเคครับนี่ครับเทียมพวกมันครับ เราต้องชนะเลิศได้เราจะได้ไปชิงนะไปชิงกับ อะไรไม่รู้ได้เงินรางวัล 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ stream สดอ๋อดีดีดี stream สดได้ดีครับตอนนี้ ผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ แล้วมัน <coughs> ผมอาจจะไม่บรรยายขอไปด้วยนะครับ ผมเช็คบอลกันนะว่าวันนี้มันบอลของช่องอะไรนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะบอกท่านผู้ชมตอนนี้เลยผมเข้าไปที่เว็บละแป๊บนึงนะ โอเคผมจะประกาศทุกวันนะครับเอ้ยอะไรเนี่ยข่าวออกอะไรเนี่ย กิเลน เปิดตัวชับปุยครับ
Get ready. The enemies will arrive in 5 seconds. Get ready. The enemies will arrive in 5 seconds.
บอลก็มี
Prepare to engage.
เวลา1 ทุ่มนะครับสุโขทัย FC พบกับ SCG เมืองทองเวลาช่อง 24U นะครับ ถ้าเกิด4 ทุ่มก็โปรตุเกสนะพบกับเม็กซิโกช่อง3ประมาณตี 4 ทุ่มนะครับแคนโดชิลีช่อง3นะประมาณตี 1นะครับ อันนี้บอลแบบแชมเปี้ยนชิพโอ้โหไม่ต้องดูนะครับ บอลปัญญาอ่อนครับ ไปบอก ก็แล้วแต่คุณจะดูผมจะดูคู่ SCG เมืองทองนะครับ เวลา1 ทุ่มโอเคไป เล่นผมไก่แน่ๆตานี้ โอ้ไม่ต้องกลัวหรอก ได้หมดอะถ้าสดชื่นอันนะ ไปลุยต่อลุยต่อ ไม่ต้องไปกลัวเล่นให้เต็มที่ก็พอใจละผมอะ อุตส่าห์แทงให้เลยนะแน่โอ้โห อุตส่าห์เติมให้อย่างนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น